สวัสดีครับ ตอนนี้กองทัพอากาศเรามีโครงการรณรงค์ด้านนิรภัยภาคพื้นเรื่องความปลอดภัยในการจราจรในเขตพื้นที่กองทัพอากาศนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและการสัญจรในพื้นที่กองทัพอากาศ ผมขออนุญาตนะครับให้ท่านใช้เข็มขัดนิรภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
ฮะคราวก่อนผมขับโมอไซค์ทียังจับผมผมก็พอแล้ว นี่ผมขับรถยังจะมาตามกวนใจผมอีกเหรอครับจ่าจ่า
เพราะเรารักและหวังดีอยากให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ ถ้าเป็นรถใหญ่เข็มขัดนิรภัยก็ต้องมี ด้วยความหวังดี คิดว่าท่านมีเหตุผล เป็นญาติเป็นมิตรท่านทำผิดต้องเตือนตน ยากดีมีจน ก็ต้องเคารพกฎจราจร ขอให้ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
ขอบคุณครับจ่าครับ ต่อไปนี้ผมจะคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองครับ